ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู เหียนวัฒนธรรม อำเภออื่นครับ เมื่อสักครู่เป็นของอำเภอหนองบัวแดงนะครับ เป็นการรำของกลุ่มแม่บ้าน <laughs> มาแอบดูการแสดงครับ อันนี้ผม จะพาดูแต่ละบ้าน อำเภอซับใหญ่ สำหรับ <laughs> งานสง่าไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นการสนุกสนุกตามอำเภอใจ <laughs> เท่าที่ดูร้องเพลง มีขนมครกเข้ามา นี่เป็น บ้านละเว เป็นการแสดง เรียนวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอ อันนี้อำเภอคอนสารนะครับ อำเภอคอนสารเมื่อก่อนนี้เป็น ที่แสดงของ หนังเรื่องทุ่งลุยลาย
ครับนี่มีการแข่งขันนะครับ รำวงในพื้นที่ของแต่ละอำเภอนะครับ ที่เวทีโอท็อปนะครับ เป็น
อันนี้เป็นอำเภอเทพสถิต
ที่ประสานความร่วมของทาง พัฒนาชุมชนนะครับโรงเรียนพัฒนาชุมชน ร่วมด้วยช่วยกัน ที่มีโครงการ กรรมการของที่อำเภอ
อันนี้น่าจะเป็น <laughs> สเปละครับ
ว่าหรือเปล่าจะเป่าไม่ไงว่าในไม่หัวก็พาเล่นกันมือไม่พาพนาวันน้องบ้านสดใสกินโกต้องคอยคนหน่อยคนใหญ่บ่งานแต่อายคนใดก็บ่
อำเภอภูเขียว
น้ำตาไหลอาบ ลง กอดแขนกอดใจบรรจง ออกแขนนวลนองเดินดูดงพงไพร
น้องเดี๋ยวเมลอนผมแก้วหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปแอบดูมุมสูงครับ คุ้มนี้จะเลิกงานแล้วเหรอ อันนี้ผมจะมาแอบดูมุมสูงก่อนนะ
ความจำเลยขอสัญญา นับน้องมา
เป็นการ สนุกของกลุ่มแม่บ้านนะครับที่เขามาออกร้าน
สายลมนี้น้องนี้ยังเฝ้ารอคอย ขออยากคอยเอินหงเอินอาว่าจ้าบ่ใหญ่ยิ้มกันกันหู
อันนี้อยู่ในสายเลือดครับ <laughs> ได้ยินเสียงดิ้นได้ทันที
ใจที่ละแม่
<laughs> เอวหวานดี
ให้น้องลองเสียงส่งรักตามลม
ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งครับ ของกลุ่มแม่บ้านเขามาออกร้านก็สนุก
มาขอละมองแก้ม
กันไหม
คนอ่อนสอนไอ้ เคยลองบุญ สายลมโตทูดังตามสายลมโตทูดังตามกันผู้คำว่าไอ้ในนั้นสังเกตสังไอ้ยังเยอะยังเยอะ ยังเยอะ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  จนเยอะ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 ได้ยินเอินแม่บ่น้องน้องมารอพี่ใจคือเก่าครับสองเราจะให้มีเวมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม เสียงเมืองเดิม
อันนี้เขาเรียกอยู่ในสายเลือดครับ <laughs> เต้นได้เลย ผมก็ว่าสนุกดีนะครับกลุ่มแม่บ้านก็อยู่ว่างๆเอามาออกร้านเขาก็เต้นเขาก็รำเอาไว้